สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ได้เดินทางมาที่วัดสนามชัยตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะพาคุณผู้ชมนะคะมาขอโชคขอลาภกับไอ้ไข่งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 นะคะแล้วก็แอดจะพาคุณผู้ชมนะคะมาชมตัวเลขหางประทัดครบรอบ 10 เดือน
บอกว่าติดตามทางไหนบอกเขาหลายๆคนหลายๆเสียงให้บอกว่าติดตามจากตั้มสตอรี่รู้จักวัดสนามชัยได้ไม่ธรรมดานะครับการ
ที่ทางวัดได้จุดถวายให้แก่ไอ้ไข่นะคะเดี๋ยวแอดขออนุญาตกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภกับไอ้ไข่ก่อนนะคะ คุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านก็มาอธิษฐานขอพรขอโชคขอลาภไปด้วยกันนะคะ
โปรโมท ใช่ว่า ยูทูบเบอร์ลุงพลนะก็ยูทูบเบอร์ ชื่อสนามชัยซ้ำกัน อนุโมทนาทุกท่านบูชาดอกไม้ธูปเทียนด้านนอกได้เลยโยมนะดอกไม้หนึ่งชุดแล้วก็แผ่นทอง แล้วมาด้านนี้เราจะได้ทำบุญ กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรอ๋อนี่ให้ คุณที่พี่ไข่ใช่ไหมเนี่ย ขอสังฆทานด้วยครับ จะได้กล่าวคำในบูชาเลยพร้อมๆกัน ว่าตามนะอิมานิ มายังพันเต สังฆทานานิ สปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากังทีฆรตัง อิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งสังฆทาน พร้อมด้วยจตุปัจจัย และของเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ซึ่งสังฆทาน พร้อมด้วยของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย และขออุทิศบุญกุศลนี้ ให้แก่ไอ้ไข่วัดสนามชัย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า เทวดาผู้รักษาประจำตัวข้าพเจ้า
เลขมันมี3ชุด
ให้ได้รับบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย อุทิศให้แล้วนี้ ในที่ทุกสถาน ในกาลทุกเมื่อเทอญ สาธุอาประเคนด้วยกันนะ
หมายเลขนะคะ ที่แอดเขย่าได้ได้แก่หมายเลข3559นะคะ
ตั้งใจกรวดน้ำรับพรยะถาสัพพิโยวิสุนสุ
ที่แอดเขย่า พร้อมกันนะคะ ก็ตัวเลขมี3ชุดนะคะ1ถึง9 3ชุดค่ะ
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตันโทปนรโสยะถา มณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาปยะเอวังเตโหตุสตาโสติภวันตุเตสาธุบารมีศีลบารมีทาน
ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นเลขหางประทัดที่ทางวัดได้จุดถวายให้แก่ไอ้ไข่นะคะในวันครบรอบ 10 เดือนนะคะ
บารมีพระรัตนตรัยบารมีไข่วัดสนามชัยจงดลบันดาลประทานพรให้โยมทุกท่านจงมีโชคลาภไหลมาไม่ขาดสาย ทำกิจการงานสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จขอให้อายุมั่นขวัญยืนหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยไร้โควิดขอให้เฮงๆรวยๆให้ถูกหวยทุกงวดนะให้เจริญเจริญเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยทุกสิ่งมุ่งหวังสิ่งใดก็ขอสมความมุ่งมา่ปรารถนา
ที่ไอ้ไข่ได้มาอยู่ที่วัดสนามชัยค่ะ ก็เดี๋ยวแอดนะคะจะนำธูปตัวเลขที่ได้ขอไอ้ไข่ในวันนี้ไปจุดนะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมทางบ้านก็มารอชมตัวเลขไปด้วยกันค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการสำเร็จเทินสาธุสาธุ
หมายเลขตัวแรกก็ออกมาแล้วนะคะ คือหมายเลข1ค่ะ ก็มารอลุ้นตัวที่2ไปด้วยกันนะคะ หมายเลขตัวที่2ก็ได้มาแล้วนะคะ คือหมายเลข8ค่ะ ก็มารอลุ้นตัวที่3ไปด้วยกันนะคะคุณผู้ชมก็ถ้าหากคุณผู้ชมชอบในตัวเลขนะคะ ก็สามารถตามได้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เช่นกันค่ะ สำหรับหมายเลขตัวที่3ก็ได้แก่หมายเลข0ค่ะ ต่อมานะคะแอดก็ขอสรุปตัวเลขค่ะสำหรับตัวเลขก็มีตามนี้นะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้แอดก็ฝากกดไลค์ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนโชคดีตลอดปีและตลอดไปนะคะขอขอบคุณมากค่ะ